ตอนนี้เพลิงพิษได้ถูกขับออกไว้ชั่วคราว หากเจ้าอยากหายละก็ต้องใช้สมุนไพรบางอย่าง สมุนไพร เจ้าเฉินปรุงยาได้ด้วยงั้นรึ หญ้าเพลิงและหญ้าน้ำแข็งข้าสามารถหาได้ แต่หญ้าหยินหยางและดอกเร้นลับนั้น ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อน ถ้าเจ้าหาสมุนไพรทั้งหมดนี่มาได้มาไม่ได้ก็ไม่มีใครรักษาเจ้าได้แล้วล่ะ เจ้าคงต้องช่วยตัวเองแล้ว ได้โปรดนายน้อยสาม ข้าด้วยข้าช่วยชีวิตข้าด้วยข้าจะฟังคำสั่งของท่านทุกอย่าง นี่ใช่ผู้อาวุโสที่ข้ารู้จักหรือเปล่า ทำไมเขาคุกเข่าให้เฉินเอ๋อแบบนั้น ถ้าเจ้าพูดแบบนั้นข้าจะช่วยเจ้าสักหน่อยแล้วกัน อย่างแรกเจ้าต้องไปที่หอการค้าลู่กับข้า หอการค้าลู่ หอการค้าลู่ นี่สินะ หอการค้าลู่ที่แลกเปลี่ยนสมุนไพรที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเทียนหยวน ใช่แล้วครับ หอการค้าลู่นั้นมีทั้งหมดสามชั้นแรก สามารถเข้าไปได้ทุกๆคน ในชั้นที่สองนั้นจะเข้าได้เฉพาะผู้ที่แข็งแกร่งหรือผู้ที่มีฐานะเท่านั้น ส่วนชั้นที่สามนั้นให้เข้าเฉพาะนักเล่นแร่แปรธาตุเท่านั้น น่าสนใจดี งั้นเรามาดูดีกว่าว่าจะเจอสมุนไพรที่เจ้าต้องใช้หรือไม่ เขาวัวโบราณยังมีอีกนะ ดูนะสิ น้ำจากทะเลทรายฮัวหลิงราคาถูกมาก เหล้าโบราณเพียงหินวิญญาณหนึ่งร้อยก้อนเท่านั้น เจ้านี่มันก็แค่ของทั่วไปเท่านั้น ไปชั้นสองดีกว่า ได้ครับนายน้อย หยุดก่อนเด็กน้อย ข้าจะขึ้นไปชั้นบนเจ้าจะมาขวางทางทำไม นี่คือการค้าลู่การบ่มเพาะของเจ้าแค่ขั้นเหลือง เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถขึ้นไปได้แล้วงั้นเหรอ ไสหัวกลับไปซะ ฮ่าฮ่า แล้วถ้าข้าไม่ไปล่ะ ติดตามได้ที่เพจแปลแปลกๆนะครับ ตอนต่อไปไปเลยต่อไป นายน้อยได้โปรดใจเย็นก่อน อย่าเพิ่งสร้างปัญหาที่นี่เลย อย่ามายุ่ง แกกล้ามาสร้างปัญหาที่นี่งั้นเหรอ คงเบื่อกับการใช้ชีวิตแล้วสินะ ดูดิ มันกล้าดียังไงถึงมาสร้างปัญหาที่นี่ มันเป็นแค่ผู้บ่มเพาะขั้นต้นทำไมมันถึงกล้าขนาดนี้ คนกันประตูอยู่ถึงขั้นกลางของการบ่มเพาะข้าว่าเขาคงแพ้ในหมัดเดียวแน่ วันนี้ข้าจะให้บทเรียนเจ้าเอง โง่ชะมัด ได้ยังไง ทำไมเขาถึงหลบหมัดของข้าได้กัน ออกไปซะป้อบ นี่เป็นบทเรียนสำหรับแก ไม่กี่วันก่อนได้มีนักรบคนหนึ่งมาก่อความวุ่นวายซ้ำ สุดท้ายก็ถูกฆ่าตายตั้งแต่เด็กนี่มันกล้ามาจากไหนกัน เจ้าเด็กนี่มันบ้าไปแล้ว กล้าไปทำร้ายคนปกป้องหอการค้าที่นี่ ดูเสื้อเด็กนั่นสิเหมือนมันมาจากราชวงศ์เลย เจ้าเด็กนี่ วันนี้มันไม่รอดกลับไปแน่ แกกล้าต่อยข้างั้นหรือ นายน้อยสาม ทำไมท่านต้องใช้ความรุนแรงในการหอการค้าด้วย ทำไมล่ะ มันเป็นคนเดียวที่สามารถทำร้ายข้าได้งั้นหรือ แล้วข้าจะไม่สามารถป้องกันตัวเองได้งั้นเลยงั้นหรือ นายน้อยท่านไม่เข้าใจหอการค้าลู่นั้นแข็งแกร่งอย่างมาก นายน้อยสามข้าว่าเราควรออกไปจากที่นี่กันได้แล้วล่ะ ใครกันที่บังอาจมาสร้างความวุ่นวายที่แกแกที่นี่ นั่นมันแม่นางลู่ นางเป็นคนโหดร้ายอย่างกับปีศาจเลยล่ะ ถังลู่นั่นเป็นคนของหอการค้า ได้เป็นนักปรุงยานั่นทันทีขั้นที่สองตั้งแต่เยาว์วัย และนางมีตำแหน่งขั้นสูงนี้ด้วย แย่แล้วนางลงมาด้วยตัวเอง แบบนี้เด็กนั่นคงไม่รอดแน่ ผู้อาวุโสถังเจ้า เด็กนั่นมันกล้าใช้ความรุนแรงที่นี่ ถ้าท่านมาช้าอีกนิดเดียวข้าคงได้ตายแน่ เจ้าขยะแค่การบ่มเพาะขั้นต้นยังจัดการไม่ได้ แล้วแกจะทำอะไรได้ ติดตามก่อนใครได้ที่เพจแปลแปลกๆนะครับ